เขาบ่ เขาอยู่ตับต่ำเลยเนาะ อยู่ต่ำเลย เป็นคืนท่านพอเป็นห้องมัน เรื่องที่มันแตกทางเหรอ
ผ่านผ่านปืนนี่ผ่าน หัวให้ออกสักนัด
ขอให้ออกเพราะขอ
วันมองวันของผมวันเป้าร้ายเลย
มันมี มันไม่ค่อยมีนะที่ว่าจะขัดจะติดลำอะเนาะ
ของเวอร์วินจะยิงกัน
ในเลยดิ
หรือของผมของเติ้ล
ผ่านเลยผ่าน
มึงเล่นี่ นั่นแหละของเติ้ล ของเติ้ลกี่ดัดเลือดแต่เดียว
สิบโอ้สิบน้อยอย่างสิบกว่านั้น
จุดไหน นี่ของผมเลยกันนั้น นี่ของผมไงไอ้นี่ตัวของผมตัว ไอ้นี่ตัวนัดเดี๋ยวจุดเล็ก จุดเล็กนี่จุดเล็กด้วยนี่ นี่ตัวจุดล่าง อะไรอยู่ลำนี้นะ
<laughs> หลวงเชง
ได้เลยไม่หมดทุกวันล่าเลย เดี๋ยวอัดวิดีโอด้วย
อืม
โอ้โห
อย่าทำเป็นเล่นนะชุดหลังนะ ปากกระบอกที่ไปยังนู่นข้างหน้าด้วย ฮะ ไม่เข้าเหรอ
โอ้ไม่ยิงให้เตีย
ไม่เข้าเหรอ
แบตจะหมดแล้วนี่
นู่นเอาปืนเอากูก็ได้นะ ไม่พอแต่ เอาบองนู่นก่อนนะนู่นนู่นยังหรอยัง ปลดจ้องออกมาก่อนปลดจ้องออกมาก่อน
ไม่ไหนจะยิงนี่
ยิงมัวๆอารมณ์อย่างเดียวฮะก็ อีกประการลุ่ม
ใครบรรจุซองแล้วเอามาดิเอามายี่สิบนัดดิ เอาปืนนั้นนี่ปืนนั้น
เออมันจะได้ยิงไหมนี่
เอาเปลี่ยนนั่นดิ นี่นี่นี่ปืนนี่
เมื่อกี้ได้อัดไหมเมื่อกี้
ฮะ
อัดนี่
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เมื่อกี้ไอ้ยังไม่ได้อ่านเลยพุ่งลบลูกที่ วิ่งมาถ่ายเต็ม
ตรงนี้ฟังนะเดี๋ยวพอสั่งยิงพร้อมแล้วยิงหน้ากด กันมันครับกันยิงไอ้ตัวเทปลงไปล่างสุด รับทราบ ครับ บอกบอกว่าเริ่มยิงกันมึงก็ กดแปรชุดเลย เอา
แกะแกะออกก่อนก็ได้
เริ่มยิง กดแปรชุดเออ ช้าๆไม่ต้องรีบ เล็งให้ดี เพื่อให้แน่นะเจง